เจ้าอยู่กับข้ามานี่หลายปีแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่จะเป็นเจ้าพญา
เดี๋ยวนี้ข้าเป็นแม่น้ำโขงแล้ว ข้าอยากมีอะไรถามท่าน
ได้เลย
นี่หมวกหรือปล่องฟัน มันเหมือนปล่องอะไรเนี่ยที่อะไรเผาอะไรสักอย่าง
ข้าก็เหมือนกันอยากถามว่าล่มหรือว่าจานข้าว นั่นไงเงียบเลยเห็นไหม ที่หลังนี่จะส่งมาแบบนี้ ตอนที่เจ้ามาอยู่กับข้าใหม่ๆเนี่ยเจ้าจำได้ไหมเจ้าจบที่ไหน
เอาอีกแล้ว ฟูจิ
มหาลัยฟูจิ
ใช่
แหม มันก็ตอบใช่ทั้งบ้านมาที่อย่างนั้นเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ตอนที่ตลกบ้านป้ามีย้อนใหม่ด้วย ไอ้นี่ เล่นเกรงใจกันชัยเขามั่ง
ใครอ่ะ
นักผลานพระพรหมจรรย์ บุรุษอันตรายแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา คนนี้ฉายาไอ้สามปิด
โอ้โห
ฉันไม่กล้าให้เข้าบ้านฉันหรอกไอ้นี่
ทำไมครับ
ไอ้ บ้ากาม ลูกเมียของเจ้าเป็นไงสบายดีมั้งไหม
ก็ไอมั่ง
ทำไมไม่พาไปหาหมอฮะ
ช่วงนี้อากาศหนาวท่าน
อ้าว ก็ลูกไม่สบาย ก็ไปหาหมอสิ
หมอไม่อยู่
ก็แล้วแต่ครอบครัวนั่นแหละ ใครมาเล่นแป้งแถวนี้เนี่ย คือปะเนี่ย
จะไม่รู้เหรอมาด้วยกัน
ก็ถามว่าใครมาเล่นแป้งแถวนี้ก็ตอบด้วย
ก็ออกมาด้วยกันแท้ๆ
ก็ต้องตอบว่าไม่ก็ตอบว่าไม่รู้ที่ ก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ก็ว่าไป เงียบไปเลยเล่นคนเดียวอ่ะ ที่เวลาเล่นกันตลอดเลย
ก็ไม่รู้ก็ออกมาด้วยกันก็น่าจะรู้อยู่ ถ้าผมออกมาก่อนมันก็ยังพูดได้
รู้แล้วที่ถามว่าใครมาเล่นแป้งแถวนี้มันก็ตอบว่า จะไปรู้เหรอไม่รู้ว่าใครมาทำก็ต้องตอบอย่างนี้
เมื่อกี้ท่านออกมาผมไหม
ใช่
เดินมาพร้อมกันไหม
ใช่
แล้วผมรู้ไหม ถามไม่น่าถามเรื่องนี้
ใครเป็นโชกุนวะเนี่ย อ้าวนี่เจ้ายังไม่ได้เข้าวางไปทำความสะอาดเหรอฮะ ตอนเดินไปให้เข้าฝั่งนี้อย่าเดินเฉียดกันชัย ขอบอกว่าอันตรายอันตรายไอ้นี่สามปิ๊บ ข้าให้เจ้าเลือกสองคนเนี้ย เจ้าเลือกคนไหนซ้ายหรือขวา
โอ้โหเลือกยากท่านขอสองได้ไหม
ไอ้คนใจแคบไม่มีน้ำใจที่จะแบ่งเลยสักนิด ซินเอมอนสั่ง ไอ้ดีเป็นคนที่มีฝีมือมากในวังหลวงของเรานัดเวลาไว้หรือเปล่าเนี่ย
นัดแล้วครับ
กี่โมงกี่ยาม
โอ้โห โอ้โห โอ้ จึงหยุด โอ้โห คือเรื่องราวที่ให้ข้าไป สอดแนมมาข้านี่เซอร์ไพรส์มากคือทาง อีคิวซังเลยนะ
ไปกลับเพราะ
อีคิวซังนี่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม
ชีวิตเจอแต่คนบ้าๆบอๆ
หัดให้ใครข้าให้ใช้ความคิด
ดูที่มันยังไม่หยุดอีกอะ
แต่ท่านนี่
เฮ้ยถามก่อน ว่ามันคืออะไรคุกเข่าลงก่อน ได้เรื่องได้ราวอย่างไรบ้าง
ทางพี่นกพี่อ้อ
ไหนพี่อะไรอ่ะ
อีคิว
มาพินอคคิโออีกอะ
อีคิว
ข้าไปแวะหามา
เอากิ๊กคิวเลยดิ
อีคิวซังน่ะมีสติปัญญาเฉียบแหลม ใช้สติในการแก้ปัญหาไม่เหมือนกับท่านโชกุน
เฮ้ย
ที่มักให้ข้าเนี่ย ใช้พลังและกำลังในการตัดสินอยู่เสมอ
กาหังมาก
โอหัง กระหังนะมาเล่นกระหังเลยนะ เอาดิเอากับเขาดิ
รู้สึกว่าเหนื่อยวันนี้
ท่านโชกุน ท่านโชกุน ช่วยข้าด้วย
มีเรื่องอันใดเล่า
แฟนข้าโดนนินจาจับตัวไป
เฮ้ย
เดี๋ยว แหม acting ใหญ่จริงๆด้วย
ไม่เขาต้อง ห่วงเลยเพราะผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่กำลัง
เป็นแฟนหนูและนี่เป็นเจ้าเมืองไง
ที่ จะมาอยู่ในวังแล้วคนที่จะมาอยู่ในวังแล้ว โดนจับตัวไป
ใช่แล้วจ้ะ
ใครมันบังอาจล้วงคองูเขียวหางไหม
โอ้ งูเขียวหางเขาตีไม่ได้ก็ตาย
ใครอะ
นินจาสีชมพู แล้วเขายังบอกให้ข้ามาเอาเงินกับท่าน 1,000 ชั่ง
มันก็เป็นเงินไม่น้อยแล้วก็เป็นเงินไม่มาก ถ้าข้าจะช่วย ข้าก็ช่วยได้
แล้วท่านจะช่วยไหมล่ะ
ไม่ช่วย
ใครจะช่วยข้าล่ะถ้าไม่ใช่ท่านน่ะ
เห็นไหมมันจับ
ครับ
เห็นบอกว่าอิคคิวให้ใช้สติ ใช้สมองงั้นเราไปหาอิคคิวดีไหม ว่าเขาจะคิดเรื่องนี้ออกไหมว่าเงิน 1,000 ชั่งเนี่ยเราควรจะเสียให้กับนินจาสีชมพูไหม